แห่แชร์โพสต์ใช้ชื่อนักร้องดัง ลั่นเขามีสะพานให้ข้ามนะ หรือมันดูง่ายไป ชาวโซเชียลแห่คอมเมนต์ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งที่ใช้ชื่อของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นที่ทำให้ถูกจับไปเชื่อมโยงกับหนึ่งในกระแสข่าวดราม่าที่กำลังได้รับความสนใจติดเทรนด์ทวิตเตอร์อยู่ในตอนนี้ อย่างการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงเพื่อหาเงินบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลของนักร้องและพระเอกชื่อดังที่หลายๆคนมองว่าผลลัพธ์อาจจะได้ไม่คุ้มเสียและอันตรายทั้งกับตัวเองและคนอื่นๆที่ต้องมาคอยดูแลด้วยโดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่อ้างชื่อนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคอมเมนต์ข่าวนี้ไว้ว่าจริงๆแล้วเขามีสะพานให้ข้ามนะคะหรือมันดูง่ายไปงานใช้เรือแล้วพายไปเองแต่ขอคนดีพาไปคนเดียวนะคะดูพยายามขึ้นมานิดนึงทันทีหรือรับบริจาคได้แล้วแหละไม่มีใครต้องเสี่ยงให้ลำบากคนอื่นปลอดภัยถ้าตายก็ตายคนเดียวดีไหมคะ